พวกของดิบเนี่ยนะคะในหลายๆหลายๆอันหลายๆอย่างเนี่ยเวลากินกินเข้าไปก็ทำให้เกิดอาการง่ายๆเลยคลื่นไส้อาเจียนท้องเสียนะคะอันนี้ก็เป็นสัญญาณอย่างหนึ่งนะคะว่าแบบเราควรที่จะเปลี่ยนกรรมวิธีในการกินนะคะก็คือแบบทำให้มันสุกก่อนนะจ๊ะสวัสดีค่ะ วันนี้มาคุยในเรื่องของอาหารที่ห้ามกินดิบนะคะเข้าเรื่องอย่างรวดเร็วนะคะเอาง่ายสุดก่อนเลยก็คือประเภทของเนื้อสัตว์เนื้อสัตว์เนี่ยพวกเรารู้อยู่แล้วว่าไม่ควรกินดิบนะก็คือหนึ่งเลยนะความสะอาดถ้าเกิดว่าเรากินพวกอย่างหมูเนื้อสัตว์พวกหมูหรือซูชิอาหารญี่ปุ่นเองก็ตามนะจ๊ะนอกจากในเรื่องของความสะอาดจากการที่แบบว่าปรุงเลือบมือของคนทำนะไปจับโดยเฉพาะช่วงนี้เราจะต้องแบบรักษาสุขภาพเราให้แข็งแรงใช่ไหมเชื้อต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไวรัสแบคทีเรียอะไรห้ามเข้าร่างเด็ดขาดนะคะหรือเข้าให้แบบว่าน้อยที่สุดถึงแม้ว่าอาหารดิบอย่างแรกก็คือพวกเนื้อสัตว์ที่เป็นดิบๆทั้งหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นปลาดิบเนื้อหมูปลาร้านะคะรวมหมดนะจ๊ะเพราะว่ามันมีพยาธิอีกอันนึงก็คือมันจะมีพวกเชื้อแบคทีเรียนะคะเชื้อแบคทีเรียที่เจอบ่อยๆนะคะอย่างเช่นแบบลาบก้อยน้ำตกก็มาอะไรอย่างเงี้ยนะจะมีพวกซาโมเนลล่าซาโมเนลล่าเป็นแบคทีเรียตัวหนึ่งอีโคไลนะคะลิสเทเรียถ้าเมื่อไหร่ตรวจเจอเชื้อที่ชื่อว่าอีโคไลเนี่ยนะแปลว่าคนที่ทำกับข้าวให้เราเข้าห้องน้ำแล้วไม่ล้างมือปะเพราะว่าอีโคไลเนี่ยมันเจอในพวกลำไส้ใหญ่จ้าคือล้างตูดแล้วไม่ล้างมือแล้วมาทำกับข้าวอะจ้ะนะคะมันก็จะติดมานะคะถ้าเมื่อไหร่เจออีโคไลเนี่ยให้พึงรู้ไว้เลยว่าอาหารปนเปื้อนอุจจาระนะคะพวกนี้เวลาที่กินปุ๊บก็จะจุดๆเลยนะก็ระยะเวลาขึ้นอยู่กับว่าเราเจอเชื้ออะไรนะบางบางทีมันก็จะท้องเสียภายในระยะเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงนี่ก็เกิดได้นะคะเพราะฉะนั้นพวกนี้ห้ามกินดิบนะคะต้องผ่านความร้อนนะปรุงสุกแล้วก็ผ่านความร้อนนะคะอีกอันนึงที่หลายๆคนชอบกินหอยนางรมถ้าเกิดว่าเรากินหอยนางรมดิบเนี่ยโอกาสที่เราจะเจอไม่ใช่แค่เชื้อแบคทีเรียแต่ว่าอันตรายก็คือเชื้อไวรัสทำให้เกิดเป็นแหล่งแพร่กระจายของตับอักเสบนะไวรัสตับอักเสบชนิด เอ นะคะเกิดเฮปาไตติส เอ เออไวรัสพวกนี้นะคะก็จะทำให้แบบเกิดเป็นภาวะคือเวลาที่แบบเกิดภาวะตับอักเสบบางทีเรานึกว่าแบบเฮ้ยฉันก็ไม่ได้แบบไปกินเหล้าฉันก็ดูแลสุขภาพดีนะแต่หลายคนไม่รู้ว่าตับอักเสบก็เกิดจากการกินหอยนางรมได้นะคะพวกนี้ก็จะทำให้เราป่วยได้นะเพราะฉะนั้นแล้วควรที่จะทำให้สุกนะคะก่อนกินนะจ๊ะอันนี้ก็คือจากพวกเนื้อสัตว์ดิบๆพวกยำทั้งหลายก็เหมือนกันนะคะอย่างเวลาที่เราลวกใช่ไหม ทำยำส่วนใหญ่ก็จะลวกแล้วก็มันก็จะครึ่งสุกครึ่งดิบพวกนี้นะคะถ้าเราผ่านความร้อนไม่ได้นานนะคะพวกนี้มันก็จะทำให้เชื้อตายไม่หมดแล้วก็บางทีมันไม่ได้มีแค่ตัวเชื้อพวกเราต้องเข้าใจแบบนี้ว่าเชื้อแบคทีเรียเนี่ยบางทีพิษของมันไม่ได้อยู่ที่ตัวมัน พิษของมันเป็นสารที่ปล่อยออกมาจากตัวมันซึ่งหลายๆครั้งนะคะพิษจะอยู่ได้ทนนานกว่าตัวเชื้อคือเวลาที่เราลวกบางทีเชื้อมันตายแต่พิษของมันนะยังอยู่นะมันก็จะทำให้เกิดร่างกายเราก็จะเจ็บป่วยได้นะคะโดยเฉพาะในเด็กเล็กในคนท้องเนี่ยยิ่งไม่ควรที่จะกินอาหารพวกแบบสุกๆดิบๆนะคะอย่างใครที่แบบให้เด็กๆกินปลาดิบนี่ต้องระวังนะต้องระวังนะคะแล้วก็อันที่สองนะจ๊ะคือพวกไข่ดิบใครที่บอกว่ากินไข่ดิบเตะปิ๊บดังเนี่ยนะคะก็ต้องเปลี่ยนความคิดใหม่นะคือไข่เนี่ยนะคะถ้าจะให้กูดนะคือควรจะทำให้มันสุกนะคะแต่ว่าก็คือแบบประมาณเอาประมาณแบบไข่แดงยังไม่สุกแต่ไข่ขาวสุกแบบนั้นนะคะอันนี้ก็ก็กินได้นะคะก็คือเป็นไข่ลวกอะนะแต่ไข่ไข่ลวกชนิดที่ว่าเออทำให้แบบมันมันเริ่มเนื้อไข่มันเริ่มเป็นเหมือนเจลนะคะแบบนั้นน่ะมันก็จะกินได้แต่ถ้าเกิดเป็นไข่ดิบเลยเนี่ยนะเราก็เสี่ยงที่จะได้รับเชื้อโรคนะคะอย่างพวกซาโมเนลล่าซาโมเนลล่าเนี่ยก็จะเป็นแบคทีเรียที่เวลาที่แบบแม่ไก่เป็นไข่ออกมาเนี่ยนะคะด้วยความที่มันสกปรกมีขี้กงขี้ไก่อะไรพวกนี้ใช่ไหมแบคทีเรียพวกนี้นะคะมันก็ซึมเข้าไปในผ่านเปลือกไข่ได้นะหรือบางทีเนี่ยนะคะเราไม่ล้างเปลือกไข่นะคะเอาไข่มาแล้วก็ตอกเลยเนี่ยคือขี้ไก่มันก็ตกลงไปพวกเชื้อแบคทีเรียทีเรียก็ตกลงไปอะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเอามา ก่อนทำอาหารเนี่ยเราก็ควรที่จะล้างทำความสะอาดเปลือกไข่ให้สะอาดก่อนนะแล้วก็ ถึงจะเอาไปตอกแล้วก็ทำอาหารอย่างนี้ใช่ไหมพวกพยาธิพวกนี้นะคะ มันก็ทำให้เรา ท้องเสียได้อย่างเชื้อซาโมเนลล่าเนี่ยนะก็ไข้ขึ้นท้องเสียนะคะแล้วเวลาที่เราเก็บไข่เนี่ยเราก็เพื่อยืดอายุของไข่เราก็เก็บไว้ในตู้เย็นปกตินะเหมือนเราเก็บพวกหมูพวกไก่แล้วพวกนี้ถูกไหมคะเราก็เก็บไว้ในตู้เย็นปกติแล้ววิธีการที่เอามากินก็คือถ้าจะกลืนง่ายหน่อยก็เป็นไข่ลวกแบบเหมือนต้มไข่ไปยังมะตูมอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้กินได้นะจ๊ะอันตรายอีกอย่างหนึ่งของไข่ดิบนอกจากเรื่องเชื้อซาโมเนลล่านะก็คือว่าได้ไข่ขาวเนี่ยนะคะของไข่ดิบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไข่ไก่หรือไข่เป็ดนะคะหรือไข่อะไรก็ตามเนี่ยนะเอนไซม์ในร่างกายของเรามันไม่ไม่มีตัวเอนไซม์ตัวไหนที่มาย่อยไข่ขาวได้คือไข่ขาวดิบอะนะมันเป็นโปรตีนใช่ป่ะแต่ว่าโปรตีนไข่ขาวดิบเนี่ยร่างกายมันย่อยไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เรากินเข้าไปเนี่ยก็โอกาสที่จะ ท้องเสียคือผลเสียมันมากกว่าผลดีร่างกายเอาไปใช้ประโยชน์ไม่ได้แน่ๆหรือว่ามันย่อยไม่ได้นะคะร่างกายก็จะขับถ่ายทิ้งออกไปเนอะเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่จะแบบสุขภาพแย่มากกว่าสุขภาพดี นะไข่ก็เป็นอันหนึ่งที่ต้องกินสุกนะจ๊ะอีกอันหนึ่งก็คือพวกพืชบ้างอันแรกเอามาดูเรื่องพืชอันแรกที่ไม่ควรกินสดนะคะไม่ควรกินดิบด้วยเหตุผลในเรื่องของความเป็นพิษอันแรกก็คือพวกมันฝรั่งนะคะพวกพืชหัวนะมันฝรั่งมันฝรั่งในดินเนี่ยแหละนะที่แบบเราเอามาทำแบบสลัดมันฝรั่งอะไรอย่างนี้นะคะมันไม่ควรกินดิบเพราะว่าในนี้มันจะมีสารที่เป็นพิษชื่อว่าโซลานินกับชาโคนินตัวสองตัวโซลานินชาโคนินมันเป็นพิษที่แบบว่าทำให้พวกเราท้องเสียปวดหัวแล้วก็เป็นไข้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรากินมันฝรั่งดิบโดยเฉพาะในส่วนที่แบบที่มันจะเริ่มงอกเป็นต้นอ่อนนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องตัดส่วนนั้นทิ้งนะที่แบบมันเป็นเขียวๆหรือเป็นตาของมันอะแล้วมันกำลังจะงอกออกมาเป็นต้นเวลาจะทำอาหารต้องตัดพวกนั้นทิ้งนะคะไม่งั้นเราก็จะแบบท้องเสียคลื่นไส้อาเจียนคือลักษณะแบบอาหารเป็นพิษนะเพราะพวกนี้มันมีพิษอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะมากินเราก็ต้องต้มให้สุกหรือทำทำให้มันสุกก่อนนะอันนี้ก็คือมันฝรั่งหรือว่าพวกพืชหัวทั้งหลายที่มีอยู่ในดินน่ะพวกเรานะไอไอส่วนพวกนั้นมันก็ต้องตัดออกรวมถึงอีกอันนึงถ้าพูดถึงอย่างบ้านเราจะเจอเยอะก็คือเผือกพวกเผือกเนี่ยเอามากวนถ้าเป็นขนมหวานอะไรอย่างนี้นะในกลุ่ม low carb ไม่ค่อยเจอนะแต่ถ้าเกิดว่าเออเราเอามากินดิบพวกนี้นะคะมันก็จะมีพวกเขาเขาเรียกว่าสารออกซาเลตนะคะออกซาเลตมันก็คือเป็นเหมือนผลึกอะค่ะผลึกออกซาเลตพวกนี้ถ้าไปส่องกล้องจุลทรรศน์ขยายเนี่ยมันก็เหมือนเป็นเข็มเล็กๆเวลาที่เราแบบกินดิบเข้าไปเนี่ยพวกนี้มันก็จะไปแบบระคายเคืองตั้งแต่ปากลิ้นคอก็จะคันบวมก็จะเกิดอาการเป็นพิษขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องต้องทำให้สุกเท่านั้นนะพวกนี้นะเป็นพืชหัวที่มันอยู่ใต้ดินอีกอันนึงก็คือพวกอัลมอนด์แต่ว่าอัลมอนด์เนี่ยที่กังวลก็คือมันจะมีพวกสารพวกไซยาไนด์ได้นะคะพวกอัลมอนด์ดิบเนี่ยนะคะเอาเพราะเวลาที่เรากินเนี่ยหมายถึงว่ากินในปริมาณเยอะเนี่ยมันมันก็จะทำให้เหมือนกันสะสมพิษเข้าไปเราก็ควรที่จะทำให้แบบมันสุกก่อนนะคะทำเอาไปอบก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออมันก็มันก็ถึงจะปลอดภัยนะเพราะว่าพวกของดิบเนี่ยนะคะในหลายๆหลายๆอันหลายๆอย่างเนี่ยเวลากินกินเข้าไปก็ทำให้เกิดอาการง่ายๆเลยคลื่นไส้อาเจียนท้องเสียนะคะอันนี้ก็เป็นสัญญาณอย่างหนึ่งนะคะว่าแบบเราควรที่จะเปลี่ยนกรรมวิธีในการกินนะคะก็คือแบบทำให้มันสุกก่อนนะจ๊ะอีกอันนึงนะก็คือถั่วถั่วแดงถั่วแดงที่ใส่สลัดเนี่ยนะพวกถั่วแดงเนี่ยนะคะก็ถ้าเกิดเรามากินดิบมันจะมีโปรตีนตัวหนึ่งเขาเรียกว่า พี เอช เอ ย่อย่อมาจาก พี เอช เอ เป็นโปรตีนตัวหนึ่งนะคะที่อยู่ในถั่วแดง ซึ่งถ้าเกิดว่าเรามากินดิบนะกินดิบแค่แบบว่าต่อให้แบบแค่สักแบบอุ้งมือเล็กๆเนี่ยนะมันก็จะทำให้เกิดอาการเป็นพิษได้นะจ๊ะซึ่ง toxin ตัวนี้นะคะตัวโปรตีนตัวนี้นะมันก็จะถูกทำลายโดยการผ่านความร้อนเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง make sure ว่าในการกินถั่วแดงเนี่ยนะคะพวกเราต้องต้มนะคะนานๆเลยแล้วก็ล้างหลายๆน้ำนะพวกนี้มันก็จะทำให้แบบเป็นเกิดอาการแบบท้องเสียอ้วกแล้วก็ทำให้แบบเราอาจจะไม่รู้สาเหตุว่าเอ๊ะทำไมแบบเราถึงป่วยนะแต่เป็นเพราะว่าอาหารดิบๆพวกนี้นะคะบางทีโดยธรรมชาติของเขาอะนะคะมันจะมีพวกสารสารพิษอยู่นะจ๊ะแบบนั้นนะแต่เราจะมาเจอกันทุกจันทร์อังคารศุกร์นะจันทร์อังคารศุกร์ตอนสองทุ่มนะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันไลฟ์หน้านะจ๊ะทุกคนวันนี้ไปก่อนนะให้สุขภาพดีนะแล้วก็อย่าลืมล้างทำความสะอาดกินอาหารสุกปรุงเสร็จใหม่เออแบบนี้นะจ๊ะบ๊ายบาย <laughs>